โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้เราจะไปปฐมนิเทศกันนะครับ ก็เช้านี้เราจะไปปฐมนิเทศกันนะครับ ที่โรงเรียนใหม่ของผมนะครับ ก็เราเรียนปรับพื้นฐานมาสามวันแล้วก็สอบวัดความรู้อีกหนึ่งวันนะครับ ก็เช้านี้นะครับ เราจะไปปฐมนิเทศกันนะครับดูซิว่าจะเป็นไงเราไปดูกันเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนปฐมนิเทศนะ เพราะว่ามันครูเขาไม่สามารถให้ถ่ายได้นะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้เราจะดูว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้ก็คือกิจกรรมปฐมนิเทศนะครับ อันนี้จะมีผอขึ้นพูดนะ ตอนนี้เขาเปิดเพลงมาแล้วนะครับ อันนี้คือเสาธง อันนี้คืออาคารของมปลาย อันนี้ของมต้นนะครับ อันนี้คือที่เรารอทุกเช้านะครับ แล้วก็เป็นโรงอาหาร อันนี้คือร้านบ้านสวนนะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับสหการณ์แล้วก็ขายของนะครับ โอเค เจอกันตอนนี้นะครับ นี่ครับทุกคน นี่คือบรรยากาศตอนกลางวันนะครับ ทุกคนก็อันนี้คือโรงอาหารนะครับ แล้วก็วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงนะครับ ก็นี่แหละ เมื่อเช้าก็เข้าฐานไปสามฐานตอนเย็น ตอนบ่ายมีห้าฐานนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราก็มีอะไรสักอย่างนึงแหละ แต่ว่าหนังสือก็ยังไม่แจกนะ เพราะว่าน่าจะแจกวันพฤหัสนะตอนเปิดเทอมนะครับ เราก็เสร็จประมาณบ่ายสามกว่านะครับ นี่ อันนี้คือลานจอดรถนะครับผมใต้อาคาร ตรงนี้นะครับ เป็นชั้นอาคารของมัธยมนะครับ ขึ้นไปก็เป็นห้องเรียนนะครับ โอเค เจอกันตอนเย็นครับ ก็ตอนนี้หมดแล้วนะ ก็กลับมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ